แมนยูเต็งอะไรครับ นั่นแน่คำถามนี้น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะครับ <laughs> ก็หลังจากที่ผมทำคลิป เต็งแชมป์ยูโรปาลีกไปเมื่อตอนกลางวันใช่ไหมครับ และก่อนหน้านั้นผมก็ขยับลิเวอร์พูลจากเต็ง หนึ่งจุดห้า มาเป็นเต็งหนึ่งแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ สรุปตอนนี้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งแชมป์ถึงสองถ้วยเนาะ ก็มีคำถามจากแฟนลิเวอร์พูลท่านนี้นะครับ ผมไม่ปิดชื่อนะ เพราะว่ามาตอบแบบฮาๆนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไร ก็หลังจากที่ผมคอมเมนต์ไปพี่เขาก็ตอบอีกเมนต์หนึ่งว่าผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลรักเทนฮากมาก คุมไปสักสิบปีนะ อือหือ จ้ารู้แหละว่าอยากขิง รู้แหละว่าอยากแซวนะครับอ๋อแต่ก่อนจะเข้าเรื่องผมผมฝากอะไรอย่างหนึ่งนะครับ คือตอนนี้เริ่มมีคนติดต่องานเข้ามาเนาะแต่โดยทั้งหมดที่ติดต่อมาเนี่ยเว็บพนันล้วนๆเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่องผมเนี่ยไม่รับเว็บพนันทุกรูปแบบนะครับ แต่ถ้าผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนที่ไม่ใช่เว็บพนันจะติดต่องานเข้ามา ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ราคาน่ารักด้วยนะ ขอบอกไว้ก่อน โอเค เข้าเรื่องของเราดีกว่าเนาะทีนี้ผมมาตอบคำถามดีกว่าว่าแมนยูเต็งอะไร คุณอย่าคิดนะครับ แฟนลิเวอร์พูลอย่าแม้แต่จะคิด ว่าแมนยูฟอร์มแบบนี้แล้วจะไม่ได้เป็นตัวเต็งอะไรเลยนะครับ ถ้าคุณคิดแบบนั้นคุณคิดผิดครับ เพราะแมนยูของเราก็เป็นตัวเต็งเช่นกัน ตัวเต็งอะไรนั่นเหรอ ก็เทนฮากไง เต็งโดนปลด เป็นไง <laughs> ดีๆทั้งนั้น <laughs> แล้วถ้าคุณรักเทนฮากจริงนะ พี่คนนี้นะ คุณอย่าไปเชียร์ให้ลิเวอร์พูลถล่มแมนยูนะครับ ไม่งั้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุณจะผิดหวังนะครับ รับรองไอ้ที่คุณอยากให้เทนฮากอยู่สิบปีเนี่ย ลิเวอร์พูลลองถล่มแมนยูแบบหนักๆดูสิ คุณจะสูญเสียเทนฮากไปอีกหนึ่งคนนะ ผมเตือนไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลก็ต้องอ่าเชียร์ให้เทนฮากเนี่ย ไม่โดนลิเวอร์พูลถล่มเยอะ อาจจะสักหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งอะไรเงี้ย อาจจะยังไม่โดนปลดนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ เนี่ย ผมบอกได้เลยนะ ที่ไอ้ที่เข้าโครงการ save เทนฮากกันอยู่ตอนนี้ รับรอง พวกคุณไม่ได้ save ต่อแน่นะครับ เตือนไว้แค่นี้แหละ แล้วก็ฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนนะครับ ที่ไม่ใช่เว็บพนันเข้ามาได้เลยนะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ